มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะทำไมไอดอลญี่ปุ่นคนหนึ่งถึงกับต้องโกนหัวตัวเองเพื่อขอโทษออกสื่อเลย แค่เพราะมีข่าวว่าแอบไปเดท
ครับ หรืออย่างอีกเคสหนึ่งที่ศาลเคยสั่งปรับไอดอลเป็นเงินตั้ง 650,000 เยน โทษฐานมีแฟน
โห มันไม่ใช่แค่กฎธรรมดาแล้วมั้งคะแบบนี้ มันเหมือนเป็นวัฒนธรรมอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนมากๆ ที่เรียกว่าห้ามเดท
ใช่เลยครับ
แล้วที่น่าสนใจคือมันไม่ได้อยู่แค่ในญี่ปุ่นด้วยนะประเด็นนี้ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าค่ะ
ครับผม คือเรื่องนี้มันเหมือนปมที่ซับซ้อนนะครับ มันมีทั้งเรื่องธุรกิจ ภาพลักษณ์ แล้วก็ความคาดหวังของแฟนคลับเข้ามาเกี่ยวเต็มๆเลย
ค่ะ แล้วก็ชีวิตส่วนตัวของไอดอลเองด้วย
ใช่ครับ เป็นการปะทะกันระหว่างโลกความฝันกับความเป็นจริงที่น่าสนใจมากครับ
โอเค งั้นเรามาเริ่มแกะปมกันเลย ทำไมต้องมีกฎห้ามเดทนี้ตั้งแต่แรกเลยคะ จากข้อมูลที่เราดูกันมา เหตุผลหลักๆ คืออะไรคะ
อ๋อ หลักๆเลยนะ คือเขาต้องการจะรักษาแฟนตาซีนะครับ
แฟนตาซี
ครับ จินตนาการของแฟนคลับ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับผู้ชายที่อยากจะมองว่าไอดอลที่เขาชอบเนี่ยยังบริสุทธิ์ยังโสด
อารมณ์แบบให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีลุ้นมีโอกาสอะไรแบบนี้เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ให้รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษได้
อ๋อ
แล้วในมุมธุรกิจอันนี้ก็สำคัญมากครับ เป็นกลยุทธ์เลยไอดอลที่ภาพลักษณ์ดูโสดเนี่ยมักจะขายของได้ดีกว่า
ของที่ว่านี่คือพวกซีดี photobook
อูใช่ครับ หรือตัวอีเวนต์ต่างๆ คือบริษัทเขาลงทุนไปเยอะนะ ทั้งค่าชุด ค่าฝึก โปรโมท
ค่ะ ก็ต้องคาดหวังผลตอบแทน
ถูกต้องครับ พอมีข่าวเดทปุ๊บ แฟนคลับบางคนอาจจะรู้สึกเหมือนโดนหักหลังเลิกสนับสนุนไปเลย
ซึ่งก็คือรายได้บริษัทหายนั่นเอง
ใช่ครับ กระทบโดยตรงเลย
แล้วเขาบังคับใช้กันยังไงอะคะ นอกจากเรื่องสัญญาที่บางทีศาลก็อาจจะไม่เห็นด้วย
ครับ นอกจากสัญญาก็มีวิธีแบบเนียนๆนะครับ
ยังไงคะ
เช่น จัดตารางงานให้แน่นเอียดเลย อ้างว่าต้องซ้อม ต้องโปรโมท แต่จริงๆก็คือ
ไม่มีเวลาไปไหนเลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นครับ จำกัดชีวิตส่วนตัวไปในตัว หรือบางทีก็มีเรื่องการเลือกสตาฟ
สตาฟ
ครับ อาจจะเลือกสตาฟที่เป็นเกย์มาดูแลใกล้ชิด เพื่อลดความเสี่ยงเรื่องชู้สาว แต่ก็ยังคงภาพลักษณ์ที่แฟนๆ อยากเห็นได้
โห มีแบบนี้ด้วย แต่ก็คงมีคนมองอีกมุมเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีครับ มีหลายเสียงเลยที่บอกว่าจริง ๆ คนที่เข้ามาเป็นไอดอลเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะ ตอนเซ็นสัญญาว่าต้องยอมรับเงื่อนไขนี้
อืก็เหมือนเลือกแล้ว
ใช่ครับ มันเป็นอาชีพที่ต้องการการเสียสละสูงมาก บางคนเปรียบเหมือนเข้าโรงเรียนทหารเลยนะ
ขนาดนั้นเลย
ครับ แล้วเขาก็มีทางเลือกที่จะจบการศึกษา หรือออกจากวงไปถ้าอยากมีชีวิตส่วนตัวที่เป็นอิสระ
ก็น่าคิดนะคะ แต่พอมีคนแหกกฎขึ้นมาจริง ๆ มันก็เป็นเรื่องใหญ่ อย่างเคสของ AKB48 มินามิ มิเนกิชิ ที่โกนหัวขอโทษ อันนี้คือช็อกมากนะ
ครับ เป็นข่าวดังไปทั่วเลย แต่ก็น่าสนใจว่าผลลัพธ์มันไม่เหมือนกันเสมอไป อย่างคุณริโนซาชิฮาระ
อ๋อ ใช่ใช่คนนั้นถึงมีข่าวคล้ายๆกัน แต่สุดท้ายก็กลับมาเป็นที่หนึ่งได้
ใช่ครับ แสดงว่ามันไม่ได้มีสูตรตายตัว มันขึ้นอยู่กับหลายอย่างมาก ทั้งความนิยมของไอดอลเอง นโยบายบริษัทตอนนั้น หรือแม้แต่กระแสสังคม
แล้วเรื่องที่ไปถึงศาลล่ะคะ
ครับ อันนั้นก็ซับซ้อนไปอีก คือมีคดีหนึ่งปี 2015 ศาลตัดสินให้ไอดอลจ่ายค่าเสียหายเลยนะ 650,000 เยน
โห เพราะอะไรคะ
เพราะศาลมองว่าการเดทเนี่ยมันสร้างความเสียหายให้ธุรกิจจริง อันนี้ก็เป็นคำตัดสินที่สั่นสะเทือนวงการพอสมควร เหมือนตีราคาความเสียหายจากการมีแฟน
แต่ก็มีเคสอื่นอีก
ครับ มีอีกคดีหนึ่งปี 2016 ศาลกลับมองต่างไปเลย บอกว่าการห้ามเดทเนี่ยมันจำกัดสิทธิในการตัดสินใจด้วยตัวเอง แล้วก็เสรีภาพในการแสวงหาความสุขมากเกินไป
อ้าว กลายเป็นว่าศาลก็ยังมองไม่เหมือนกัน
ใช่ครับ มันก็เลยยังเป็นประเด็นที่หาจุดสมดุลยากอยู่
แล้ววัฒนธรรมแบบนี้มันไม่ได้มีแค่ที่ญี่ปุ่นที่เดียวใช่ไหมคะ เห็นว่า K-POP เกาหลีก็มีเหมือนกัน
มีครับ แต่สไตล์อาจจะต่างกันนิดหน่อย อาจจะมาแนวแบบถ้าจะเดทก็อย่าให้จับได้อะไรแบบนั้นมากกว่า
อ๋อ คือมีแต่ไม่เปิดเผยเท่า
ประมาณนั้นครับ หรือแม้แต่วงการบ้านเราเองอย่างนักแสดงซีรีส์ BL หรือ Boy Love
ค่ะ อันนี้ก็น่าจะเจอแรงกดดันเยอะเหมือนกัน
ครับ แรงกดดันจากแฟนคลับที่อยากให้รักษาภาพคู่จิ้นเอาไว้ ไม่อยากให้เปิดตัวแฟนจริง
อืม เข้าใจเลยค่ะ
ๆ สรุปแล้วเนี่ยกฎห้ามเดทของไอดอลมันเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆครับ มันผสมปนเปกันไปหมด ทั้งเรื่องธุรกิจ ความคาดหวังแฟนคลับ วัฒนธรรม แล้วก็สิทธิส่วนบุคคล
ค่ะ แม้จะมีการถกเถียงกันเยอะทั้งในสังคมในศาล
ครับ แต่มันก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมบันเทิงในหลาย ๆ ที่ โดยเฉพาะในเอเชียเราเนี่ยแหละครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในยุคนี้ที่ไอดอลดังไปทั่วโลกแล้ว แล้วมุมมองเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวคนก็เปลี่ยนไปเยอะ วัฒนธรรมการขายฝันแบบนี้ที่ต้องแลกกับชีวิตส่วนตัวของไอดอลมันจะยังไปต่อได้อีกนานแค่ไหน
ครับ หรือมันถึงเวลาที่ทั้งวงการทั้งแฟนคลับเอง ต้องลองปรับมุมมองกันใหม่
เพื่อให้มันสมดุลมากขึ้น ดีต่อสุขภาพใจของไอดอลมากขึ้นหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปนะคะ